คนเข้าไปจ้ะพี่น้องจ๋า คนเข้าไป เลิศขนาด จ้ะพี่น้องจ๋า อุ้ย เมนูนี้ไม่ได้กินนานมากพี่น้องจ๋า พี่น้องจ๋า ไม่ได้กินโดนแล้วเด้พี่น้องจ๋า นานกินที สวัสดีจ้านกน้อยในฟินแลนด์ห่างหายไปนานเนาะจ้าสวัสดีวันคริสต์มาสจ้าสวัสดีวันคริสต์มาสเด้อจ้าอยู่ดีมีแฮงสุขสุขคนเด้อร่ำรวยเงินทองเด้อพี่น้องก็ได้เนาะจ้าเนาะจ้ามื้อนี้นกกสิมาเสนอเมนูที่ สูงลิบลิบ <laughs> ลิบลับจ้านกกสิมาเฮ็ด เมนู ก้อยไข่มดแดงจ้ะกินของสูงเฮามื้อนี้กินของสูงเนาะจ้ะอันไข่มดแดงเนาะจ้ะไข่มดแดงไข่มดแดงเราก็เตรียมใส่ซังกะละมังไว้แล้วเนาะจ้ะเนาะไข่มดแดงมีอะไรบ้างมีไข่มดแดง มี ข้าวคั่วจ้ะแล้วก็พริกป่นเนาะจ้ะ ข้าวคั่วแบบพริกป่น ผงเป็นตะเงืดจ้ะผงเป็นตะเงืด ผงเป็นตะเงืดจ้ะผงเป็นตะเงืดเงืดขนาดจ้ะใส่หลายแซ่บหลายใส่หน่อยแซ่บหน่อยจ้ะผงเป็นตะเงืดพี่น้องจ้ะ น้ำปลาจ้ะน้ำปลาเนาะจ้ะเนาะ จ้ะ มีสำนี้โอ้ยมีสำนี้ยังไง เพีย สะระแหน่ค่ะ หอมแดง <laughs> หอมแดงเป็นหอมแขกนะจ๊ะอยู่นี่มันก็หาซื้อยากหอมหอมแดงคือพันเท่าหอมหน่อยนะจ๊ะ หอมปอมจ้ะหอมปอมจ้ะ อ้าวลืมมะนาวจ้ะ ไปเอามะนาวแป๊บ แล้วจ้ะมะนาวมาแล้ว <laughs> จ้ะก็มาทำกันเลยเนาะจ้ะเนาะมาลงมือทำกันเลยจ้า จ้าลงมือทำเลยเนาะจ้ะเนาะขั้นแรกนกก็สิบีบมะนาวก่อนเลยเนาะหนึ่งเปียงเนาะจ้ะเนาะ มะนาวซีมันก็เนาะจ้ะเนาะ ผสมไว้ใช้ไม่ได้เนาะจ้ะเนาะ มะนาวหนึ่งเปียง จ้ะ ก็ น้ำปลา น้ำปลาบ่ทันได้ใส่หลายคือกันจ้ะน้ำปลาก็ใส่ไปเบิ่งก่อนเนาะน้ำปลาเพราะว่าอัน เป็นมดแดงกระป๋องเนาะไข่มดแดงกระป๋อง ข้าวคั่วจ้ะข้าวคั่วอุ้ยหอม อ้ายหอมข้าวคั่วคั่วไหมไหม จ้ะข้าวคั่ว พริกป่นเนาะจ้ะเนาะพริกป่น ใส่ตามชอบเลยจ้ะ อืมเมนูง่ายๆแต่แซ่บจ้า แล้วก็ผงเป็นตะเงิดนะจ้ะผงเป็นตะเงิดใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลาย <coughs> ใส่มันหมดเนี่ย <coughs> ติ่มใส่นี่ <laughs> จ้ะกะโคเลจ้ะโคเลกับคนเนาะจ้ะคนเข้าไปเนาะจ้ะ ไข่มดแดงนี่นกอะเอาไป แกะออกแล้วหอมโอ้ย แกะออกอันจากกระป๋องแล้วก็เอาไปลวกน้ำร้อนก็เนาะจ้ะเนาะจ้ะ อืมจ้ะ เลิศจ้ะ อืมซีมกันจ้ะ อืม บันเข้มจ้ะบันเข้ม อืม โอ้เผ็ดดีขนาด จ้ะ นี่เขาก็สิ ใส่หอมเนาะจ้ะหอมก็มีหอมสะระแหน่กับหอมป้อมแล้วก็ อันหอมแดงนี่แหละจ้ะ ใส่ไปเลยจ้ะ อืม เมนูจะน่ากินปานใดจ้ะ ใส่ไปเลย จ้ะ ความเปรี้ยวพอแล้วเปรี้ยวหลายก็บ่แซ่บ เนาะจ้ะ อืมคนเข้าไปจ้ะพี่น้องจ้ะ คนเข้าไป โอ้ยมันช่างเลิศจริงๆ เลิศสมาตันแบบนี้ โอ้ยพี่น้อง พี่น้อง พี่น้องจ๋า อืม พี่น้องจ๋าเห็นไหมคะ อืม เลิศขนาด ไปกินกันจ้า นี่ผักของเฮากับมีมื้อนี้ได้ผักแข้งเนาะจ้าผักกระเดา พริกหวานแล้วก็หอมป้อมแล้วก็สะระแหน่แล้วก็หอมแขกแล้วจ้ะ นี่จ้ะพี่น้องจ้ะ อุ้ย เมนูนี้บ่ได้กินนานมากพี่น้องจ้ะ พี่น้องจ้ะ บ่ได้กินโดนแล้วเด้พี่น้องจ้ะ นานกินทีเนาะ นานที่สองปีสามปีแล้วมั้ง ขันย่ามเมียบ้านว่าสิกินมันกับบางเทียมกับบ่ท่วมย่ามที่พี่น้องจ้ะ บ่ท่วมย่ามมันจ้ะ โอ้ย เลิศ อืมพี่น้องจ๋า ก้อยไข่มดแดง เลือดสแมนแตน จ้ะ แต่งด้วย อือแต่งด้วย ชื่อ สวยงามจ้ะ อุ้ยเลิศ พี่น้องจ๋า มาเด้อบานนี่มาเด้อ จ้ามาจ้ามากินน้ำกันข้าวเหนียวร้อนๆจ้าข้าวเหนียวร้อนๆจ้าที่ตั้งไว้อย่าง นี้เนาะนี่ นี่โอ้ยคือพอเห็นแล้วพี่น้องจ๋า หาแนวมาห้องสักอย่าง โอ้ยเห็นจังไหน <laughs> เห็นบ่ อืมจ้ะ เห็นบ่คักปานไหนเนาะจ้ะเนาะไก่ จ้ะ อืม เลิศ ง่วงสุก <laughs> ที่นอนบ้าน โอเคนะ อืม เลิศ ครับ อืม หอม อืม อืม น้องอยาก เกินคำบรรยาย อืม ความสุข สะเดาจ้ะ โดนๆกินเทีย อืม มันมันแสบ อืม กับว่าอยากโป้มยานเหมิด <laughs> สดเอาพี่น้องสดเอา อืม อืม ต้องหอมหมอกสังพี่น้อง อืม แซ่บแซ่บพี่น้อง ผมไม่ ผมไม่ได้กินโดนเนาะ กระดับห้อง อืม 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 สอด สอนเฮา สดเอา อืม อืม มีความสุข กินนะกินบ้างฮะ โอ้โห เห็ดหอมจ้ะ สอนขั้นใหญ่กว่าตรงนั้น กินสอนขั้นหน่อยไป อืม อืม เลิศ อืม ปลอมจ้ะ ปุ่มได้จ้ะ อืม นี่ เนี่ยก็กิน อืม นี่บ่มันว่าแซ่บโพดแซ่บโพด มาพริกเผ็ดเผ็ดจ้ะพริกป่นเฮ็ดเองจ้ะป่นเอง เอาไปอบ เอาไปอบอัน ในอันเครื่องเตาอบนะจ้ะแล้วก็มาปั้นเองจ้ะเผ็ด เผ็ดคัก สะระแหน่เฮา อืม เอาอะไรมาแลกก็ไม่ยอม <laughs> อืม แกง กับซุปน้ำมันยังเข้ากัน อืม ไม่ได้เวอร์เด้อ ฟินเวอร์ <laughs> จ้ะ มีความสุขที่นี่ดีพี่น้อง อยู่บ้านก็บ่คิดว่าสิ อยากปานนี้เนาะ <laughs> บอกไปบ่มาให้ซะละข่อย แต่อยู่บ้านก็บ่ได้คิดอยากปานนี้หรอกพี่น้อง เห็นอยู่ตลาดนัด ก็ เลี้ยวไปอยู่ผ่านไปก็บ่ซื้อได้ล่ะ ของเขา ของเขาจ้ะ เพิ่นเบิ่งโทรทัศน์เสียงดัง ก็เลยเข้ามาห้องนี่จ้ะเข้ามาห้องอัน <laughs> ห้องนอนเฝ้ากำลังกาย <laughs> เพราะมันห้องออกกำลังกาย อ่าเผ็ดอ่ะ อืม สุดยอด อืม ออกมาเครื่องติ๊บ เฮ้ย ดาวหน่อย อืม อุ้ยสมอยากครับ ลืมละ บ่ค่ะ ว่าเผ็ดอีหลี เลิศล้ำปตะพีก้อยไข่มดแดงพี่น้องจ๋า จ้ะ แซ่บคักแซ่บแน่จ้ะ จ้ะ คลิปนี้น้องหน่อยในฟินแลนด์กะมากินข้าวมาอวยพรคริสต์มาสให้พี่น้องเนาะพากินอาหารคริสต์มาส <laughs> ก้อยไข่มดแดงจ้ะ <laughs> จ้า เขาบอกเบ๊ จ้ะน้องหน่อยในฟินแลนด์ก็สิขอลาพี่ลาน้องไปก่อนเนาะจ้ะเนาะก็สิอวยพรให้พี่น้อง สุขสันต์วันคริสต์มาสเนาะจ้ะเนาะอยู่ดีมีแห้งสุขสุขคนจ้ะคิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทองเนาะจ้ะ <coughs> ให้สมมุ่งมา่ปรารถนาอันสุอันสุย่างเนาะจ้ะเนาะ สุขภาพดีสุขภาพแข็งแรงเนาะจ้ะก็ขอให้พี่ให้น้องเฮาอยู่ดีสบายเมื่อสุขสุขคนเนาะจ้ะเนาะน้องน้อยไปฟินแลนด์ก็ขอลาพี่ลาน้องไปก่อนจ้ะสวัสดีจ้า อยู่ดีมีแห้งเด้อจ้าขึ้นฮอดคือเก้าจ้ะ